สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะพาท่านผู้ชมมาดูงานวิจัยนะคะที่มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2563 Thailand Research Expo 2020 ค่ะซึ่งที่นี่นะคะเขามีการจัดแสดงงานวิจัยกว่า 300 ชิ้นงานค่ะวันนี้จะพามาดูงานวิจัยที่ทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นดีขึ้นค่ะ พาท่านผู้ชมมาดูงานวิจัยและนวัตกรรมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มีการใช้งานจริงแล้วนะคะเขามาจัดแสดงที่งานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2563 ด้วยค่ะคุณพลวัฒน์คะมีอะไรบ้างคะ
PEA นำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมจำนวน 3 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคือ PEA Care and Service ครับ เรื่องที่ 2 คือบ้านขุนแปะ Smart Microgrid แล้วก็เรื่องที่ 3 คือ PEA VOLTA ครับผม
โวลต้าเนี่ยคือเกี่ยวข้องโดยตรงกับยานยนต์ไฟฟ้า
ใช่ครับ ก็คือ PEA VOLTA เนี่ยคือเป็นผลงานวิจัยที่ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยจัดทำเพื่อเป็นระบบบริหารจัดการข้อมูลของสถานีอัดประจุไฟฟ้า และนำข้อมูลดังกล่าวนะครับมาขยายผลเป็น PEA VOLTA Application
เวลาที่จะนำรถยนต์ไฟฟ้าไปชาร์จนะคะที่ Charging Station ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชัน โวลต้า
ใช่ครับ
มันทำงานยังไงคะโวลต้า
PEA VOLTA ครับก็สามารถดูสถานีอัดประจุไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ แล้วก็คือผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเลือกเข้าไปที่สถานีได้ครับ
ก่อนอื่นก็คือว่าเราต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน โวลต้าใช่ไหมคะ
ครับผมหลังจากที่ลูกค้าเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน VOLTA แล้วก็สามารถเข้าแอปไปสมัครสมาชิกภายในแอปได้ครับแล้วก็ยืนยันผ่านอีเมล login เข้าไปในตัวแอป VOLTA แล้วสามารถใช้งานอัดประจุไฟฟ้าได้ครับผม
ในโวลต้าเนี่ยก็จะบอกหมดเลยว่าอีกกี่กิโลเมตรจะมีสถานีก็คือ Charging Station
ใช่ครับผม
นี่คือแอปพลิเคชันที่เป็นงานวิจัยของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคิดค้นขึ้นมาเพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้า
ครับ
ส่วนโครงการ Smart Microgrid ที่บ้านขุนแปะนี่แหละคะมันมีที่มายังไงคะ
ชุมชนบ้านขุนแปะเนี่ยเขาอยู่บนภูเขาไฟฟ้าอยู่ปลายสายของระบบจำหน่ายทำให้ชุมชนเนี้ยเกิดปัญหาไฟตกไฟดับบ่อยครั้ง
ค่ะ
ครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ยก็เลยเข้าไปทำโครงการวิจัย microgrid พัฒนา microgrid ในพื้นที่ชุมชนเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของระบบไฟฟ้าในชุมชนบ้านขุนแปะครับ
คือ Smart Microgrid เนี่ยจะทำให้ชุมชนบ้านขุนแปะเนี่ยมีความมั่นคงด้านไฟฟ้ามากขึ้น
ใช่ครับ
เพราะเวลาที่อยู่ปลายสายอยู่ตามหุบเขาเนี่ยจะเจอปัญหาไฟตกไฟดับเป็นประจำ Smart Microgrid ที่บ้านขุนแปะนี่ใช้งานจริงมากี่ปีแล้วคะ
ใช้มาประมาณปีกว่าครับตั้งแต่ประมาณปลายปี 2560 ครับ
Smart Microgrid เนี่ยเราใช้เชื้อเพลิงประเภทไหนบ้างคะ
หลักๆ 2 ส่วนด้วยกันคือ 1 ส่วนที่ใช้พลังงานน้ำครับจากโรงจักรพลังงานน้ำขนาดเล็กที่บ้านขุนแปะครับส่วนที่ 2 ก็มาจากตัวโซลาร์เซลล์ครับที่ทางไฟฟ้าเขาผลิตตั้งขนาด 100 กิโลวัตต์
วิธีการที่เราจะเลือกเชื้อเพลิงแต่ละชนิดมาใช้ใน Smart Microgrid เนี่ยเราดูจากทรัพยากรที่มีอยู่ในย่านนั้นไหมคะ
ครับดูจากทรัพยากรที่มีอยู่ในขณะนั้นแล้วก็ดูเป็น ฤดูกาลด้วยครับเพราะว่าชุมชนเขาเนี่ยเป็นชุมชนเกษตรกรรมครับก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เพื่อผลิตไฟฟ้าด้วยครับผม
ก็คือใช้พลังน้ำกับโซลาร์ฟาร์มผสมผสานกันท่านผู้ชมคะนี่คืองานวิจัยและนวัตกรรมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะที่นำมาใช้ได้จริงแล้วทั้งไปใช้ในชุมชนและมาใช้ในยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเรื่องของโวลต้าค่ะ